นายกขอตอบนะครับ กรณีย้าย
ก็เป็นกระบวนการของรัฐสภาค่ะที่ต้องไปผลักดันในรัฐสภาค่ะ
จุดยืนของรัฐบาลเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงอะคะเพราะว่ามันมีสองฝ่ายที่
ไม่ค่ะก็นี่ก็คงจะต้องไปทางสภาพิจารณาค่ะคือมันเป็นร่างที่มีการยกร่างแล้วเราก็เอานำเรื่องร่างนี้เข้าไป
ผู้ว่าหรือว่านายอำเภอเข้าไปห้ามปรามไม่ได้ตรงนี้เราจะมีมาตรการใดๆไหมคะเพราะเขาบอกว่าเขาจะมาขอร้องกับนายกเองเลยเพื่อที่จะให้แก้ปัญหานี้โดยตรงเรื่องน้ำอะค่ะ
ก็ตรงนี้ก็คงต้อง
พี่ขวัญเนี่ยบังดิพี่ขวัญ
ไอ้หนุ่ยคราวนี้มึงบังกู
ท่านนายกครับกรณีย้ายปลัด นายกขอตอบนะครับ
จะส่งความรัก และส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันในมี